สวัสดีครับนี่คือการสาธิตวิธีการทำงานและการทดสอบของผมเครื่องควบคุมรดน้ำต้นไม้อัตโนมัติหรือเครื่องปลูกผักนะครับอัตโนมัติควบคุมด้วย Raspberry Pi ผ่านแอปพลิเคชัน Blynk นะครับสำหรับโปรเจกต์ตัวนี้ครับผมเราจะใช้ในส่วนของตัวนะครับ Raspberry Pi 4B นะครับเป็นตัวควบคุมหลักครับซึ่งจะทำหน้าที่ในการ เก็บนะครับในส่วนของตัว source code ที่เป็นภาษา Python ครับทำการ interface กับตัวนะรีเลย์ขนาด 4 Channel ครับเพื่อทำหน้าที่ในการตัดต่อปั๊มน้ำนะครับแล้วก็พัดลมนั่นเองนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นสามารถที่จะควบคุมผ่านนะครับหน้าตู้ได้ โดยน่าจะมีในส่วนของตัวจอ LCD นะครับขนาด 20x4 นะครับในการแสดงค่าการทำงานนะครับในการวัดค่านะครับของตัว DHT22 ก็คือวัดค่าความชื้น แล้วก็อุณหภูมินั่นเองร่วมกับตัว NPK meter นะครับซึ่งตัว NPK meter เนื่องจากว่าหัวที่ใช้โดยตามปกติมันสั้นนะครับฉะนั้นเราเลยใช้หัวอิเล็กโทรดแบบยาวนะครับโดยตัววงจรนะครับที่ทำหน้าที่ในการวัดค่าปุ๋ยหรือ NPK นะครับในสารละลายปุ๋ยเนี่ยจะเป็นบอร์ดนะครับเล็กๆสีนะครับที่มีไฟ LED ติดสีแดงตรงนี้นะครับก็จะปล่อยสัญญาณอนาล็อกออกมาครับแล้วก็ทำการแปลงเป็นดิจิตอลเข้าสู่ตัว Raspberry Pi เพื่อทำหน้าที่ในการนะครับประมวลผลและนับแสดงออกผ่านทางหน้าจอขนาดนะครับ 20x4 ต่อไปนั่นเองนะครับโดยนะครับตัวหน้าตู้ของเราก็จะมีไฟสถานะการทำงานต่างๆ สามารถควบคุม นะครับพัดลมหรือปั๊มนะครับ ผ่านทางหน้าตู้ได้โดยการบิดกดสวิตช์นะครับ นอกจากนั้นยังมีในส่วนของตัว indicator นะครับก็คือไฟ ไว้สำหรับการแสดงการทำงานนะครับ ถ้าเกิดตัวไหนทำงานไฟตัวนั้นก็จะติดนั่นเอง แล้วก็จะมีนะครับในส่วนของการควบคุมผ่านโหมด auto หรือ manual ครับ ถ้าเกิดเป็นโหมด manual เราผู้ใช้งานสามารถควบคุมผ่านแอปพลิเคชันผ่านระบบอินเทอร์เน็ตได้นะครับ หรือควบคุมผ่านหน้าตู้ได้เช่นกัน แต่ว่าถ้าเกิดเป็นระบบ auto นะครับ ตัวเครื่องเราก็จะทำงานตามค่านะครับในส่วนของค่าความชื้นและอุณหภูมิที่เราตั้งไว้ผ่านแอป หรือว่าผ่านหน้าตู้ก็ได้เช่นกันนะครับ นอกจากนี้ยังมีในส่วนของตัวปุ่ม Emergency ครับก็คือหยุดการทำงานแบบเร่งด่วนครับอย่างเช่นเกิดความผิดพลาดอะไรขึ้นมานะครับ อย่างเช่นท่อน้ำแตกท่อน้ำหลุดหรือพัดลมมีปัญหา สามารถที่จะกดปุ่มตัวนี้เพื่อให้เครื่องนั้นหยุดจ่ายไฟขับพัดลมหรือปั๊มได้นั่นเองนะครับ สำหรับตัวนะครับขับพัดลมหรือปั๊มนั้นก็จะเป็นรีเลย์นะครับขนาด 4 Channel ที่อยู่ด้านในนะครับ ก็สามารถรับกระแสได้สูงสุดประมาณ 10 แอมป์นะครับ ฉะนั้นไม่ว่าปั๊มหรือพัดลมนะมีกำลังไฟฟ้าไม่เกิน 2,200 วัตต์นะครับสำหรับไฟบ้าน 220 โวลต์นั่นเองนะครับ แล้วตัวตู้ของเรานะครับก็จะรับแรงดัน 220 โวลต์ไฟบ้านนะครับ เข้ามาผ่านเบรกเกอร์ขนาด 30 แอมป์นะครับเพื่อป้องกันไฟรั่วนะครับ แล้วก็จะจ่ายให้กับตัวอะแดปเตอร์ขนาด 5 โวลต์ 5 แอมป์ครับจ่ายให้กับตัว Raspberry Pi นะครับ Raspberry Pi ตัวนี้ก็ทำการเสียบสายแลนเข้าสู่เราเตอร์เพื่อทำหน้าที่ในการ connect เชื่อมต่อกับอินเทอร์เน็ตนะครับเพื่อทำหน้าที่ในการส่งค่าผ่านแอปพลิเคชัน ในที่นี้เราใช้แอป Blynk นั่นเองนะครับหรือนะครับทำการเซตผ่าน Wi-Fi ก็ได้แต่ว่า Wi-Fi ไม่แนะนำเนื่องจากว่าตัวตู้นั้น เป็นโลหะครับทำให้สัญญาณ Wi-Fi อ่อนนะในขณะที่เราปิดตัวตู้ฉะนั้นเป็นสายแลนก็จะทำงานเสถียรภาพดีที่สุดนั่นเองครับสำหรับสวิตช์ต่างๆครับก็จะทำการต่อเข้ากับตัว Raspberry Pi เพื่อทำให้ในการรับ Input และขับ Output ออกผ่านทางรีเลย์ตามเงื่อนไขของตัวซอฟต์แวร์ที่เราได้ทำการเขียนไว้นั่นเองนะครับนะเมื่อเราจ่ายไฟเข้ากับตัวตู้เรียบร้อยนะครับ ก็จะเห็นนะครับสัญญาณไฟต่างๆติด แล้วก็ตัวหน้าจอของเราติดตรงนี้นะครับยังไม่ทำงานครับ เราต้องทำการ setup โปรแกรม หรือเปิดการทำงานของโปรแกรมนะครับ เพื่อให้ตัวตู้ของเราทำงานครับนะเมื่อเรานะครับเปิดตัวตู้มาแล้วครับ ก็จะได้ IP หมายเลขขึ้นมาชุดหนึ่งนะครับ ในที่นี้นะครับ เป็น 192.168.1.37 นะครับ แล้วก็ไปที่โปรแกรม PuTTY ครับ เพื่อทำให้การ Connect เข้าสู่ตัวตู้ครับ ก็พิมพ์ IP ของตัวตู้เข้าไปครับ 192 นะครับ .168 นะครับ .137 นะครับ dot นะฮะ แล้วก็อีกตัวหนึ่ง 250 นะครับ ประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วปุ๊บ enter สำหรับโปรแกรม PuTTY ครับ ก็ดาวน์โหลดได้ฟรีทางอินเทอร์เน็ตนะครับ Login as pi นะ pi ส่วน password ก็คือ raspberry นะครับ ขณะที่เราพิมพ์จะมองไม่เห็น ครับ ใช้คำสั่ง su นะครับ do su นะครับ เพื่อทำ login เข้าสู่ super user นะครับ เราใช้คำสั่ง ls ครับ เพื่อดู directory ของไฟล์โปรแกรมสำหรับไฟล์โปรแกรมที่เราเก็บไว้ก็คือ temp humi.py เป็นภาษา Python ครับ ใช้คำสั่งนะครับ sudo นะครับ Python นะครับ แล้วก็ดับเบิลคลิกที่นะครับ temp humi.py แล้วก็คลิกขวาที่ cursor enter ครับ ตัวตู้ของเราทำการ connect เข้าสู่แอปพลิเคชัน Blynk ก่อนครับ โดยจะมีโลโก้ Blynk ขึ้นมานะครับสำหรับการทำครั้งนี้ก็ทำเพียงแค่ครั้งเดียวนะครับ ตัวตู้ของเราก็จะทำงานไปยาวตลอด ที่หน้าคอนโซลของโปรแกรมของเราก็จะพิมพ์นะครับในส่วนของค่านะครับ humi temp ของตัว DHT 22 2หมด 2 ตัวครับ ค่าจะเอามาเฉลี่ยกันนะ แต่ที่แสดงตัวนี้จะเป็นแบบแยกก่อน แล้วก็ค่า NPK เนื่องจากว่าตัว electrode sensor ของเรายังไม่จุ่มลงไปในสารละลายครับค่า NPK ที่วัดได้จึงเป็น0นะครับ ทีนี้ที่หน้าจอครับนะครับเราก็จะเห็นนะครับค่า TS ก็คือค่าอุณหภูมิที่เราเซตไว้ครับ HS ค่าความชื้นที่เราเซตไว้หน่วยเป็นองศาเซลเซียสและเปอร์เซ็นต์ตามลำดับนะครับ T1 ก็คือค่าของตัว humid temperature นะครับหรืออุณหภูมิที่ตัว DHT 1 วัดได้อย่างเช่นตอนนี้ 30.2 องศานะครับ H1 ก็คือค่าความชื้นเนื่องจากฝนตกตอนนี้ก็วัดได้อยู่ประมาณ 75.5% นะครับ ส่วน T2 ก็เป็นของตัว humidity ตัวที่2ครับ temperature ตัวที่ 2 รวมถึง humidity ตัวที่ 2 ก็คือ DHT 22 ตัวที่ 2 นั่นเอง ส่วนค่า NPK ก็คือค่าสารละลายนะครับ และ auto ตอนนี้ก็คือตัวตู้นั้นทำงานในโหมด auto อยู่ เราก็จะเห็นนะครับที่ไฟนะครับ ตอนนี้แฟนทำงานนะครับ auto รันอยู่ในโหมด auto นะครับ แล้วก็ตอนนี้ปั๊มหยุดทำงานนะครับ สำหรับการจ้ำเข้าสู่ตัว นะครับ พัดลมหรือปั๊มเนี่ยสามารถจ้ำเข้าสู่ terminal ที่อยู่ด้านในได้เลยนะครับ เนื่องจากผมจะ indicator นี้ผมใช้เป็น 200 โวลต์ไฟบ้านครับ ไม่ต้องมานั่งแปลงอยู่นะครับ ก็สามารถเอา load พัดลมหรือปั๊มเนี่ยจ้ำต่อสายตรงนี้เข้าไปได้เลยนะครับ ก็ไล่สายเข้าไปทีนี้ผมจะทำนะครับตัวสายไฟที่เป็น neutral เป็นสีน้ำเงินครับ ส่วนลาย200โวลต์ก็คือสีแดงครับ เป็นมาตรฐานทั้งตู้นะครับ ทีนี้ครับผมเดี๋ยวเราจะมาดูในส่วนของตัวแอปพลิเคชันบ้างครับ ทีนี้เราก็ทำการลง แอปไว้เรียบร้อยแล้วครับแล้วสักครู่นะครับ จะยาวนิดนึงครับ มันโหมดการทำงานมันเยอะมากนะครับ ทีนี้ครับผมเราก็เข้าไปที่แอป Blynk นะครับ นะครับ ถ้าเกิดแอปของเราทำงานครับ ก็คือคลิก ด้านบนขวาเป็นรูปปุ่มสามเหลี่ยมครับ ทีนี้นะครับของเราก็จะมีเกจนะครับ การทำงานอยู่สักครู่ครับ เครื่องนี้ปิด Wi-Fi ไม่ได้นะครับ เนื่องจากว่ามันต้อง connect กับอินเทอร์เน็ตนะครับ อันนี้คือค่าที่วัดได้นะครับ จากตู้แล้วก็หน้าแอปนะครับ จะเห็นว่านะมันเหมือนกันนะครับ แล้วก็ สามารถที่จะควบคุมนะครับ ทั้งแฟนทั้งปั๊มผ่านหน้าแอปได้เช่นกัน แล้วก็สามารถตั้งค่า temperature ได้ humidity ได้นะครับ ขณะที่เราตั้งก็จะปรากฏบนหน้าจอ LCD ด้วยทำให้เราเห็นได้ว่าเราตั้งเป็นค่าเท่าไหร่นั่นเองนะครับ ในนี้ลองนะครับ control ผ่านเน็ตผ่านแอปดูก่อนนะครับ ผมเอาสารละลายปุ๋ยออกไปก่อนนะฮะ ทีนี้ เราดูที่หน้าตู้นะครับ ทีนี้นะครับ ตอนนี้แฟนทำงานอยู่ ครับ ตอนนี้ off แล้ว อันนี้แฟนนะครับเห็นไหมครับ ขณะที่เรากดปุ่มบนหน้าแอปเนี่ย มันก็จะดีดเป็นโหมด manual ก็คือ User สามารถควบคุมการทำงานได้โดยไม่ผ่านตัว Temperature กับ Humidity ที่ตัวเซนเซอร์วัดได้ครับ ส่วนปั๊มครับก็คืออันที่ 2 นี้ครับ เห็นไหมครับ ในขณะเดียวกันครับ Indicator ของตัวแอปเนี่ย จากโหมด auto ก็จะกลายเป็น manual นะครับ ก็คือตัวนี้ก็จะสัมพันธ์กับหน้าตู้นะครับ นะครับ นะครับหน่วงประมาณ 1.5 วิครับนะฮะตัวนี้ พอดีแบตมันหมด ค่าที่แสดงครับก็จะเป็น humidity 1 temperature 1 ครับ humidity 2 temperature 2 ของตัว DHT 22 ตัวที่ 1 และตัวที่ 2 ตามลำดับนะครับ ส่วน NPK ตัวนี้เป็น 0 ครับ ก็จะวัดได้นะครับ สัมพันธ์กับ หน้าจอนะครับ ประมาณนี้นะครับ อันนี้คือผ่านหน้าแอปครับ ทีนี้เราต้องการ set temp บ้าง ตอนแรกครับผม config ไว้ในซอฟต์แวร์อยู่ที่ประมาณ ค่า temp 25 องศา ค่า humidity 50% ก็คือว่าถ้าเกิดสมมุติอุณหภูมิที่วัดได้จากตัวเซ็นเซอร์เนี่ย เกินกว่า 25 องศา ก็คือเกินกว่าค่าที่เราเซตไว้พัดลมต้องทำงานถูกไหมครับ ส่วนถ้าเกิดค่า humidity นะครับ ถ้าเกิดวัดได้ ต่ำกว่าค่าที่เราเซตไว้ ตัวปั๊มต้องทำงานก็คือต้องทำการชดเชยค่าความชื้น ให้ถึงค่าที่เราเซตไว้นี่เองครับ ประมาณนี้นะครับ ทีนี้ผมลองเซตดูบ้างครับอ่ะเดี๋ยวผมจะ run เป็นโหมด manual อ่ะ auto ก่อนจาก manual ครับ กดปุ่มนี้ได้เลยครับ ตัวเครื่องเรามันก็จะ สับเป็น auto โดยอัตโนมัตินะประมาณนี้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าเกิดเราควบคุมผ่านแอป เราต้องสับตัวสวิตช์ตรงนี้นะครับ ไปที่ off ก่อนนะครับ ไปที่ off ก่อน ฉะนั้นเนี่ยมันถึงจะควบคุมผ่านแอปได้ไม่งั้นมันจะชนกันครับว่าจะควบคุมผ่านหน้าตู้หรือแอปกันแน่นะครับ เนื่องจากมันควบคุมได้2ทางนะครับ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมลองเซตดูครับ อันนี้ผมต้องการ temp สัก40ก็คลิกเข้าไปครับ45แล้วกัน พอแล้วปุ๊บ ยิงครับ Set temp 40 ปรากฏขึ้นหน้าจอ 2 วินาทีครับ 2,000 millisec ค่า TS ที่เราเซตไว้ก็จะเปลี่ยนไปนะครับ ด้านบนเป็น 40 จาก 25 ครับ ส่วน HS บ้างตอนนี้ตอนแรกผม config ไว้50 อันนี้สามารถ up down ตามนี้ได้เลยครับ 58 พอดีผมอันนี้ไปด้วยครับ มันจะมึนนิดนึง โอเค ยิงครับ มาแล้วครับ 58 ครับตัวนี้ ทีนี้นี้ปรับเป็นโหมด auto เรียบร้อยนะครับ ปรากฏว่า พัดลมไม่ทำงาน ปั๊มไม่ทำงานเนื่องจากว่าตอนนี้ค่า T มันอ่านได้นะครับ 30 แต่ว่า TS ตัวนี้ มัน 40 นะครับ เราสามารถปรับหน้าตู้ได้นะครับ ตอนนี้ยังไม่ได้ครับ ต้องไปที่โหมด manual ก่อน สักครู่นะครับ อันนี้ manual นะครับ สำหรับการควบคุมผ่านหน้าตู้ครับเราต้องไปที่แอปนะครับไปที่ในส่วนของ off ในส่วนของแฟนกับปั๊มก่อนนะครับแล้วก็ปรับตู้เป็นโหมด manual นะครับตรงนี้นะครับ แล้วก็ปิดตรงนี้เห็นไหมครับ พอดีเมื่อกี้ผมลืมปรับที่แอปครับก็คือตรงนี้ต้องเป็น off ก่อนไม่งั้นมันถ้าเกิด on อันใดอันหนึ่งมันก็จะ on ครับต้อง off ทั้งสองอย่างถึงจะ off นะครับ อันนี้คือควบคุมผ่านหน้าตู้ระหว่างปั๊มและแฟนนะครับในโหมด manual ครับ ถ้าเกิดเราจะปรับมาที่แอปอีกเราก็ต้องสับมาที่ off ตรงนี้นะครับแล้วก็สามารถที่จะ ควบคุมผ่านแอปตรงนี้ได้นะครับ ก็คือ2ทางครับทำยังไงไม่ให้มันชนกันนะครับ จากโหมด manual ครับแล้วก็ สับเป็น auto เนี่ยไฟสีน้ำเงินจะติดก็จะทำงานตามค่า TS ครับ เราต้องปรับค่า TS ให้ต่ำลงนะครับก็คืออย่างเช่นตอนนี้เรา41เราปรับไปที่41องศาครับแต่อุณหภูมิวัดได้30ตัวแฟนจะไม่ทำงานเราลองปรับให้ไปที่ ลดลงก็คือต่ำกว่าค่า30ก็คือทั้ง2อันนี้จะเฉลี่ยกันนะครับผมปรับโดยใช้หน้าตู้ก็ได้ครับ ตรงนี้นะครับ บิดตรงนี้นะครับค่าก็จะขึ้นลงเรื่อยๆนะครับ ก็คือบิดตามนี้นะครับ หรือจะปรับหน้าแอปก็ได้ผมปรับไปที่20 25ครับ โหมดมันเยอะนะครับ โอเคปรับ25เหมือนเดิมครับ set temp 25นะครับ มาละ25ตอนนี้แต่เนื่องจากอุณหภูมิที่เราอ่านได้ทั้ง2อันเฉลี่ยระหว่าง30กับ31ก็เฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ30นะครับอุณหภูมิที่วัดได้สูงกว่าค่าที่เราเซตไว้ พัดลมจะทำงานในโหมด auto นะครับ ถ้าเป็น HS นะครับค่าความชื้นเราสามารถ increase ค่าหรือว่าเพิ่มค่าได้โดยการหมุนตัวหน้าตู้ก็ได้นะครับ เห็นไหมจาก58ก็จะเป็น59 60นะครับขึ้นมาอย่างนี้ ถ้าเกิดถึง100ปุ๊บมันก็จะเซตเป็น0แล้วก็วนมาใหม่นะครับ อันนี้คือการเซตหน้าตู้นะครับ เนื่องจากว่าค่า SS นี้เราตั้งไว้ที่ประมาณ82แต่มันทำได้ตอนนี้วัดได้อยู่ที่ประมาณ76กับ75เฉลี่ยกันก็ประมาณ76ถูกไหมครับ ปั๊มจะต้องทำงาน ก็คือพ่นหมอกนั่นเองครับปั๊มก็คือพ่นหมอกเพื่อค่าความชื้นมันสูงถึงค่าที่เรา เซตไว้นั่นเองนะครับตรงนี้ หรือถ้าเกิดตอนนี้นะครับ2ตัวเนี่ยแฟนกับ ปั๊มเนี่ยมันทำงานอยู่แล้วเกิดท่อหลุดหรือต้องการหยุดนะครับแล้วก็ emergency สักครู่ครับ Emergency ติดนะครับ แล้วก็ตัวการทำงานของแฟนกับปั๊มจะหยุดลงก็คือหยุดหยุดแบบ Emergency นะครับหรือถ้าเกิดเราต้องการยกเลิก Emergency ก็ Reset ครับ ไฟ Emergency ก็จะดับจอก็จะแสดงค่าขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ และแฟนกับปั๊มก็ทำงานกลับมาเหมือนเดิมตามเงื่อนไขที่เราเซตไว้ที่หน้าจอก็คือค่า TS 25และ HS 82 Temp กับ Humi Set นั่นเองนะครับ อันนี้คือหน้าตาของแอปนะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็คือเป็นภายในตู้นะครับสายที่เดิน สีแดงเป็นลายสีน้ำเงินเป็น neutral นะครับ ต่อให้ถูกต้อง Raspberry Pi เชื่อมต่อกับตัวสายแลนเพื่อเข้าสู่อินเทอร์เน็ตนะครับ เข้ากับเราเตอร์นะครับตัวนี้ กลับไปที่โหมด manual โดยการกดตรงนี้นะครับ ก็จะกลายเป็น manual นะครับ แต่ก่อนที่จะควบคุมผ่านแอปต้องบิดตรงนี้เป็น off ก่อนนะครับ กลับไปโหมด auto เหมือนเดิมก็ สับตรงนี้ก็ได้นะครับหรือสั่งที่แอปก็ได้ครับ ได้ทั้งสองทางครับเสร็จร้อยปุ๊บก็ off เราก็สามารถควบคุมผ่านแอปหรือผ่านหน้าตู้ได้เช่นกันนะครับ
ฉันมีจุดเติมขึ้นได้
ครับผมขอจบการนำเสนอนะเครื่องควบคุมเครื่องปลูกผักอัตโนมัติในการควบคุม น้ำและความเย็นแต่เพียงเท่านี้ครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ